ครับมาดู AM FM นะครับ Sony นะครับ ตัวนี้ ICF-S60 นะครับ ก็สภาพภายนอก เดี๋ยวเราลองดูครับ เปิดติดรับชัดนะครับตัวนี้ ใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนนะครับ ลองดู AM นะครับ
ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
สวัสดี
มีอะไรผมใช้ครับ
อ๋อไม่มีอะไร
ไร้สารเคมี นารดาแฮร์โทนิก
จงรักษาทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม
มาดู FM นะครับ
ฟังพี่วิงวอน แม่คนตางอน
โรงแรมเอส
แอลกอฮอล์นะคะ
ฉันไหมเธอ
โลกข่าวเราคุยเพื่อให้คุณคิด
พวกเรา จิตอาสา
พัน
วันจันทร์ที่ 8 มกราคม
เยอะมากนะครับ คือเขาบอกว่า
ของพ่อเปรียบเหมือน
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวคุณแอนดี้มาแล้ว สวัสดีครับคุณแอนดี้
ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้